มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
เช้านี้แม่ทำอะไรเฉพาะกิจอีกแล้ว
แม่ทำอะไรบ้างเนี่ย
แม่เวฟอย่างเดียว
แม่เวฟวันนี้
ไม่ไม่ทำเลยไม่ไม่ทำเลย
กึ่ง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  แล้วเพลงมาเบาๆ
เนี่ยเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยใครจะกล้าเอาผมมา
สวัสดีสวีดัตทุกคน เช้านี้แม่ทำอะไรเฉพาะกิจอีกแล้วเพราะว่านัดแบบไม่ได้ตั้งตัวโบกินข้าวคำแรกไปแล้วทักไลน์ไปถามถ่ายเช้านี้ไหมถ่ายเลยเกิดเป็นคลิปนี้ มาแล้วจ้าสาวๆ
เรามาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ทำอะไรเอ่ยวันนี้
กินข้าวจ้าสาว
ไม่ได้นัดหมายนะเลยไม่มีวิธีทำอ่ะเพื่อนๆมีอะไรบ้างเอ่ยกุ้ยช่ายตลาดพ
ใช่ตลาดภู
ใชู่ จ้าข้าวมันไก่ไหนวะ
โอ้ข้าวมันไก่ร้านหุง
ข้าวมันไก่หลงหลงอ่ะ
หลงหลงไหนวะ
ฮะ แม่หลงหลงเปล่านี่อะไร
ก๋วยเตี๋ยวผัดแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวผัดแห
เส้นบะห้มี่ผัด
งเส้นบะหมี่ผัด
หมูกรอบ
หมูกรอบแกงเปิดนะจ๊ะ
กำลังจะเอาเข้าปากเลยคำแรกอะทำ vlog ตอนเช้าอยู่จะลง TikTok กินบอนดี้ไงเพราะว่าวันนี้น้ำหนักเหลือหกสิบหก
เช็ด
บอนดี้เจนี่แม่งโคตรปังอ่ะมาไม่อยากจะพูด
อ่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้เอาแม่ทำอะไรแม่ทำอะไรบ้างเนี่ย
แม่เวฟอย่างเดียว
แม่เวฟวันนี้
ไม่ไม่ทำเลยไม่ไม่ทำเลยไม่ทำแกงเปิดไง
เช้านี้แม่เวฟอะไร
แม่ทำแกงเปิดแล้วก็ทอดหมูกรอบ
ให้เรากินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโป๊ะ signature บ้านเราเคยป่ะทุกๆครั้งที่เราคุยกันจะมีคนคุยไขว้
ไปแล้ว
ไขว้ไปไขว้มาเนี่ย
เพื่อนๆถามเต็มเลยว่าโบโบทำไมผอมจังเจ๊เลยเล่าให้หมดแล้วโบไม่ต้องทำคลิปแล้วนะ หยอกหยอก
ไม่ทำก็ได้ กินอย่างเดียวก็สบายใจ
เมื่อคืนกินเจลลี่ปุ๋งโอ้โหมาเลยเก้าโมงครึ่งเจลลี่ปุ๋งนี่มาแล้วลูกจ๋าเลยนี่
อืม
กินเจลลี่ปุ๋งก่อนนอนแล้วตามด้วยน้ำหนึ่งแก้วตอนเช้าไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกแต่ใครที่ขับถ่ายยากนะกินไปแบบ สองสาม ซองมันจะช่วยปรับสมดุลเพราะว่ามีพรีไบโอติกโปรไบโอติกเจลลี่ปุ๋งคือที่สุดแน่นท้องนะต่างๆนะไม่ได้ถ่ายนานขับถ่ายอยากปรับสมดุลลำไส้นะจัดไปอ่ะตอนเช้าตอนเช้าเจลลี่ผิวผิวคอลลาเจนนะคะก่อนอันนี้เคล็ดลับความผอมของโบอันนี้ความเคล็ดลับผิวสวยของเจ๊ก็คือ
ไม่ได้แต่งหน้า
ดื่มเวอร์เอาดีๆโบกินตอนไหนแทนของว่างฮะ
กูไม่แต่งหน้า
เช้าเช้า
แต่ไม่ได้กินติดต่อกันนะ
ถ้าผิวดีแล้วก็คือไปเน้นทา skincare ดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารให้ครบห้าหมู่แค่นี้พอเลยถ้าเพื่อนถามว่าหยุดทานได้ไหมบางทีใช่ไหมทานในชีวิตประจำวัน
ทานบ้างไม่ทานบ้างก็ได้แต่ว่าถ้าทานถ้าทานวันเว้นวันก็ได้นะ
อืมทานบ้าง อืมใช่ถ้าผิวดีแล้วนะ
แต่ถ้าบูทช่วงบูทก็ควรจะทานทุกวัน
ถูกต้อง
แต่โบอยากจะบอกเลยนะไม่ต้องอดนะทุกคนแต่ว่าแค่ตอนเย็นอะเราอาจจะแบบออกกำลังกายบ้างไปเดินบ้างอะไรบ้าง
ได้ดูพูดตรงๆนะที่เห็นเราพูดเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราอินกับการดูแลตัวเองมากๆอะเนาะ
ฟัง หมูกรอบจริงๆ
อืมถ่าย เอ เอสมาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาอย่างอื่นเข้าปากแทน
หมูกรอบมาทำเอง
ไม่ได้ตัดต่อหมูกรอบมันมัน
มาทำเองไหม
เมื่อวานสิวใหญ่ที่สุดในชีวิตปกติอะเป็นคนอย่างนี้ป่ะเวลารูปหน้ามันจะมีแบบหัวสิวอะแล้วต้องทำไงต้องแกะแม่งให้ได้ป่ะ
ไม่ไปทาไอ้นี่ ยาขับสิวอะ
อ๋อให้มันละลายเหรอ
อืม
ของแจ้คือมึงต้องตายเดี๋ยวนั้นมึงต้องออกมาเดี๋ยวนี้แบบ
ไม่ใช่
สรุปวันนี้ฉลองไหน
เลิศอะ ไม่ก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูนะว่าแบบช่วยเรื่องรอยสิวจริงๆไหมเพราะว่าเป็นรอยสิวหนึ่งสองสามสี่เป็นรอยสิวจากนิ้วมือตัวเองไม่ได้จงใจนะเป็นแต่เป็นคนอย่างนี้จริงๆมือซนมาก
อ๋อ นี่ไงเพิ่งเป็นเพิ่งเป็น
ใช่ใช่
ก็เลยแบบว่าเออก็เลยแบบพอสิวหายปุ๊บเราต้องไปฉลองแล้วก็ซื้อลูกโป่งอันใหญ่ที่แบบมี glitter มี glitter แล้วก็เขียนว่า Happy Birthday
กูนึกว่ามันจะเป็นลูกโป่งจริงแล้วกูก็แบบเอาบอกว่าพอมึงพูดคำว่า glitter กูแบบเอาแล้วสีชมพูป่ะ
อ่ะกิตเตอร์อยู่อยู่แล้วก็เขียนชื่อด้วยโอ้โหเขาเปิดตัวแล้วว่ะทุกคนกึ่ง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  แล้วเพลงมาเบาๆ
อันนี้ว่าก่อนที่จะอ่านอะกูส่องแล้วนะว่ามึงเข้ามาดู story กูหรือเปล่าเห็นแล้วว่าไม่
น้องเขาส่งมา
คือจะนอนแล้วเว้ยพิมพ์มาว่าอะไรป่ะแจ้ขาหนูคิดว่าน่าจะเป็นลูกโป่งงานแฟนพี่โบนะคะเพราะว่าพี่โบลง story ค่ะ
อันนี้เลย
คือแบบเอาจริงป่ะ
ส่งมาเลย
โบเกือบจะบล็อกสองคนนี้เว้ยแต่โบคิดว่าบล็อกไม่ได้หรอก
เอ๊ะนี่ น้องบอกเอ๊ะวันเกิดใครนะดูชื่อ
เอ๊ะวันเกิดใครนะ
อย่าพูดซ้อน
โทษ
แทนทำแบบ
ดูชื่อที่ลูกโป่งแล้วมาดูชื่อไอจีอีกทีค่ะแอบมาบอกเรื่องหวานใจพี่โบนะคะแล้วเขาก็แคปชื่อไอจี
ไอ้วัน เอาใหญ่แล้วนะ
ก็วันเกิดแม่
ไปกินที่ไหนกันมา
ผ้าม่านก็คือคุณคุณผ้าม่าน
เซ็นทรัล
เดินทางมาสองเหรอ
คุณคุณนะว่า
เออ
ว่าผ้าม่านคุณคุณไหม
ทำไมบ้านกูไหม
เออผ้าม่านคุณคุณอะ เหมือนเคยไปแบบทำรูมทัวร์
มึงอยากพูดอะไรมึงพูดมึงไม่ต้องอ้อม
เราไลฟ์สดอยู่ทุกคนพูดว่าอะไรปะอยากให้พี่โบเอาแฟนพี่โบมาออกกับครอบครัวคือรีบไปไหนอะรีบมากค่ะ
ใจเย็นๆ
ไม่ใช่แฟนเพื่อนยังเป็นเพื่อนอยู่แม่ยังไม่อนุญาต
อ่ะ พูดความลับเลยนะตอนนี้ยังไม่เคยเห็นหน้ามันเลยเคย
ไม่คืออะไรบ้างโบกลัวครอบครัวเราไง
ผมเหมือนเฮียเป๊ะมึงไปบูลลี่ผมเฮีย
อ๋อผม ผมทรงเดียวกัน
เกลียดอะไรได้อย่างนั้นมันบอกว่าเกลียดผมเฮียว่ะเหมือนดอกกระหล่ำเลยโอ้โหผมแฟนมึงอะ
เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นอย่างเงี้ยใครจะกล้าเอาผมมา
กูพูดแทนเฮีย
คือตอนแรกอาจจะเปิดใจแล้วอะคือรู้นิสัยพี่ๆไงเข้าใจป่ะ
โบอย่า โบถามหน่อยโบด่าผมเฮียทุกวันเปล่า
เงียบ กูก็ไม่ได้เถียง
แล้วพอผมเขาเป็นอย่างนั้นอะ
กูก็ไม่ได้คิดว่ามันคือทรงเดียวกันเพราะหัวมันไม่ได้เหมือนกันเข้าใจป่ะ
อ๋อ
แล้วคราวเนี้ยพอให้ดูเฮียแม่งกั้นขำบวชเอาแล้ว กูเคยไปทำอะไรให้มึง
ฮะโอ้โห
กูแค่อยากถามเฉยๆมึงก็แค่พูดออกมา
ด้อมด้อมมองมองมาตอบเจ๊ทีว่าไอโบมันเคยทำอะไรแจ้แจ้อดทนมาสามปีโบต้องเจออะไรอีกเยอะ
ข้าวมื้อเช้าเป็นข้าวที่โบชอบที่สุดเพราะโบจะกินทุกอย่างได้ตามใจ
ใช่
เป็นคนที่ว่าถ้ากินข้าวต้องมีน้ำอยู่ข้างๆไม่งั้นไม่สบายใจ
ใช่บิวเป็นคนติดน้ำมากแต่เด็ก
น้ำอะไรแม่
น้ำเปล่านี่แหละเขากินนะเขาต้องมีน้ำเป็นเหยือกเหยือกเลย
น้ำอะไร
น้ำเปล่า โอ้โห เหมือนไอ้นี่เลยคุณโจอะ
หมูกรอบมันเข้ากับ ซอสหวาน
ไม่คนที่ตลาดโคตรน่ารักเลยรู้ป่ะเห็นเราถ่ายคลิปนะบางคนรู้จักเราเขาก็แถมมาให้นะไม่คิดตังค์บวกไม่ได้เขา
อืม
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
คิด บางคนนะป้าเห็นเราถ่ายคลิปป้ากล้วยอ่ะกล้วยเชื่อมอ่ะกินยังโคตรอร่อยเลยกล้วยเชื่อมขายมาสี่สิบปีอ่ะเห็นเราถ่ายคลิปเขาเอามาให้อีกอันโคตรอร่อยเลยไปกินที่ร้านอ่ะ
ไปกินนะทุกคนกินเองกล้วยเชื่อมอ่ะ
อร่อยจริง
บิวมาจะบอกอะไรให้ยี่ห้อนี้มันอร่อยไงมันอร่อยมากมันหวานกลมกล่อมว่าน้ำปลาเป่าฮือหมดตลาดไอ้หมดแล้วอะ
อ้วน ฮี ฮีห่อ
น้ำตา
น้ำปลาม้าทำกับโบม้าจะบอกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ม้าชอบนะตอนนี้คนไปกว้านซื้อหมดเลยแพทไปสองรอบแล้วไม่ได้เลยเกลี้ยงเชลเลย
น้ำตา หมดแล้ว แพท แพทนี่คือเพชรกับแคทใช่ไหมรวมกัน
เออมันชื่อแคทแม่เรียกแพท แล้วบางทีเรียกไอเพชรเป็นอะไรปะไอเคท
ก็เพชรกับแคทไง
บางทีเรียกไอ้เนยเป็นไงบ้างเหนื่อย มีไก่ก็มีให้ใช่ปะ
โอ้โห เอาไก่อะไรมาวะเนี่ยเขาเอาไก่ไปทอดยังไงวะเนี่ยวันนี้คือโบกินเต็มที่เลยนะคะเพราะว่า
กินเถอะกินเถอะ
โบไม่อยากให้น้ำหนักโบลงเร็ว
กินไปเรื่อยๆ
วันนี้คือที่สุดกินเยอะสุดกุยช่ายอร่อยมากเลยนะคะขนาดข้ามคืนแล้ว
กินเถอะ ตลาดภูต้องสั่ง
ใช่
ตลาดภูขึ้นชื่ออยู่แล้วอะ
อืม
ถ้ามันกรอบๆร้อนๆนะ
โอ้โหตอนกรอบไม่มากินกันถ้าเป็นตลาดภูต้องยอม
ไม่ร้านเนี้ยไปกินที่ร้านเราก็เข้าไปสั่งพอเข้าไปสั่งปุ๊บอยู่ดีเขาก็เดินเอามาให้อีกกล่องหนึ่งบอกว่าฝากกลับไปให้พี่โบทานด้วยนะคะอย่างเงี้ย
อืมโคตรอร่อยสบายหัน
ของซื้อของ
เวลาใครให้ฟรีนะหรือว่า
ของซื้อของขาย
ลดราคาบางทีโบโอนเต็มเลยนะเพราะว่า
ใช่
อืม
เราเข้าใจไงว่าของมันขึ้นอ่ะแต่ก็เขาก็น่ารัก
ของราคาขึ้น ก็เลยเดี๋ยวเรามาโปรโมทให้ดู
ใช่แต่บางคนก็โบก็รับไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาเสียน้ำใจแต่ส่วนใหญ่จะรับไว้เยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อืมสั่ง
เฮ้ย เวลาจะกลืนห้ามพูดนะ
ใช่เดี๋ยวติดลมลม
ใช้คำนี้
กินข้าวแล้วก็ถ่าย story
คำนี้มีถั่ว
เมื่อวานเราดูหนังเรื่องอะไรนะ The Social อะไรนะ
โซเชียลมีเดีย dilemma
The แปลว่าอะไร
เหมือนกับความแบบความย้อนแย้งจริงๆแล้วอ่ะประมาณประมาณว่า
เออ พี่นินพูดดีกว่าเดี๋ยวเหมือน spoil คือว่าเพิ่งรู้ว่าบริษัทแต่บริษัทอ่ะ เขาจะมีแบบคนที่เป็นแบบเหมือนฝ่ายจริยธรรมอ่ะ
แก๊ป
ของบริษัทเอาไว้อ่ะจะมีแบบว่าเอ้ยมันสมควรไหมมันมีฝ่ายนี้ด้วยแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันมีฝ่ายที่แบบว่าจริยธรรมอ่ะ
อืม
คือมันเหมือนมันเป็นเหมือนสารคดีสัมภาษณ์เอาหลายๆคนที่เคยทำงานในแวดวงเนี้ยแต่ละคนอ่ะเหมือนเขาบอกว่าคือมันเป็นความย้อนแย้งในตัวโซเชียลโซเชียลมีเดีย
อืม มาฟังเลยพอมาก็ติด
คือคือเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยพยายามคิดเป็นเครื่องมือในการที่จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นแต่ในทางกลับกันมันกลับกลืนกินชีวิตเราทุกคนเสพติดพอเราวางมือถือไว้แป๊บนึงมันรู้แล้วว่าเอ้ยเราไม่ได้เล่นสักครั้งหนึ่งทุกแอป Facebook Google YouTube TikTok มันแข่งกันเพื่ออะไรบ้าง
อันนี้คือ
เพื่อแย่งเวลาในการเล่นของแต่ละคน
เออ
มันทำให้เหมือนแย่งเวลาในการใช้ชีวิตของคนบนโซเชียลมีเดียกัน
ใช่เขาบอกว่าหูยหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะเพิ่มขึ้นอัตราสูงขึ้นมาคือเด็กเนี่ยทำร้ายตัวเองแล้วก็
ทำไมวะ
ฆ่าตัวตายมากขึ้นเพราะว่าเวลาถ่ายรูปลงไปอ่ะมันโดนบูลลี่ไง
เพราะมันมันมัน
อ๋
มันมันเกิดการ
เด็กเด็กมากๆอ่ะ
ออ่าใช่
มันเกิดการแสดงความเห็นกันไงพอยิ่งไม่เห็นหน้ามันยิ่งกล้าแสดงความเห็นใช่
ไม่แล้วบางคนอ่ะอย่างเงี้ยโบก็ยังเคยคิดว่าแบบคนที่สามารถด่าคนอื่นได้ในโซเชียลโบคิดนะว่าแบบเอ้ยถ้าเราเป็นคนปกติอะสมมติเขาทำผิดก็จริงอะมันไม่จำเป็นที่เราต้องไปซ้ำเติมเขาหรือไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ ไปกันแนะกันแหนหรือไปด่าคือด่ากับติชมอ่ะมันต่างกันนะเว้ย
เคยโดนปะ
ด่าด่ากับด่ากับติไม่เหมือนกันติ
เยอะโดนเยอะ เวลาใครติอ่ะ
ติมันคือติเพื่อก่อไงติติเพื่อปรับปรุงติเพื่อแนะนำ
ใช่ แต่สุดท้ายอยากจะบอกว่าแบบถ้าเราอยากได้อะไรกลับมาเราพยายามให้สิ่งนั้นอะเก็ตปะสุดท้ายแล้วคุณไปด่าคนอื่นอะคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์จะด่าคุณกลับเก็ตปะ
แต่บ้านเราอะปัญหาคืออะไรป่ะด่าเฉพาะบุคคลไม่ว่านะชอบแบบเหมือนว่าคนที่มาถ่ายกับเราอะแบบพี่น้องอะจริงๆอะพี่น้องเขาเล่นกันอะเขาไม่มีอะไรเลย
เอ้ยอันเนี้ยจริงอันเนี้ยอยากจะบอกจริง
ใช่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 
เราไม่ค่อยชอบเวลาที่แบบเหมือนแบบปั่นๆให้โบกับแจ้ไม่ชอบกันโบกับเฮียไม่ถูกกันอย่างเงี้ยทุกคน
อืม เขาเป็นพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่น้องกันบางที
ปัดไม่
ลับหลังอะเขาเล่นกันมากกว่านี้อีกในจอไอ้แบบหลังจออะมันแบบ
นะ
ใช่
ยิงมัน
อะไรบางอย่างที่มันแรงมากเกินอ่ะเราก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็จะพยายามแบบปรับปรุงไม่ให้เอาออก
เข้าใจ เออ อาจจะเป็นมุมโบที่โบถ่ายออกไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนที่โดนก็อาจจะเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยมันมันเลยทำให้หลังๆอ่ะก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรลงโซเชียลเก็ตปะ
เหมือนมีไม่แบบ
มันมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องเนี้ยก็คือว่าแต่ละคนของแต่ละองค์กรเนี่ยออกมาแชร์ในมุมต่างๆคนที่คิดว่ามันต้องมีปุ่มไลค์หรือ Google อย่างเงี้ยมันคือคนที่แบบเขาเป็นเหมือนฝ่ายจริยธรรมคือเขาบอกว่าตอนแรกมันไม่มีฝ่ายนี้แล้วเขาอะคิดมาได้ว่าเฮ้ยกูเสพติดว่ะควรจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ไม่ให้มันเกินเลยไปมากกว่านี้
มีคนดึก
ชอบคำหนึ่งที่เขาพูดมากเลยรู้ว่าว่าอะไรถ้าอะไรที่เป็นเครื่องมืออ่ะมันจะอยู่เฉยๆให้เราอ่ะไปทำให้มันเกิดประโยชน์แต่อะไรที่มันเรียกร้องหาเราอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เครื่องมือมันเป็นการเสพติดถ้าไถไปเรื่อยๆแบบ
ถ่ายเล่นดูนู่นดูนี่แป๊บๆอะ
ได้ได้ได้
ไถไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายอ่ะ
สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงแล้ว
เหมือนกันเหมือนม้าเราต้องทำงานให้เสร็จก่อน
ใช่นี่คือดูดเออ
แม่ทั้งวัน
มันดูดแม่เพราะว่ามันจะขึ้นแต่เสื้อผ้า
โอ้ช็อปเพลินเลย
จริง
เห็นไหม
อ่ะ
ที่รองเตาแก๊ส
สื่อ
ซื้อหมดอ่ะ
มาหมด
ชอบชอบ
คือมันจับได้แม้กระทั่งว่าอย่างแม่ดูอะไรชอบซื้ออะไรเขา
เออ
ใช่
ทำอยู่ข้างหลังหมดแม่ว่าแบบ
อ๋
นี่
มันคิด
อ
เห็นปะ
หมดว่าเราอะดูอะไรนาน
อ๋อ
สมมุติว่าเลื่อนผ่านไปไม้ถูพื้นแม่ดูนานดูโฆษณาเนี้ยนาน
อ๋อ
ครั้งต่อไปมันรู้แล้วว่าแม่ ดูโฆษณาของใช้ในบ้านนาน
มีหน้าเรามา
มีหน้า
โทษนะแต่แกพูดนานมากเลยแม่ไม่เข้าใจ
ไม่มาเป็นคนที่ต้องเขาอธิบายนานๆแล้วมาจะเข้าไปเอง
อ๋อ
ทุกคนไม่สามารถจะป้อนเข้าไปได้มาเปิดมาเจอเสื้อผ้า
จริง
อ่าแล้ว
แล้วมาก็ไปไปไปกดตรงที่สนใจกดเข้าไปปุ๊บพอเราไม่ดูอันนี้ละมันก็จะขึ้นมาเฮ้ยมันขึ้นนะพอกดตรงนี้แล้วมันขึ้นเว้ยเฮ้ยทำไมมันขึ้นวะ
ใช่ ใช่แต่มาติดไหม
ก็ติดนะชอบดูก็ชอบซื้อพวกของใช้ในครัวอยู่แล้ว
เนี่ยแหละแม่
อ่าโอเคทุกคนวันนี้อาจจะคุยซีเรียสหน่อยนะสลับสลับกันไปบางวันตลกบางวันซีเรียส
ก็เอาเป็นว่าเล่นโซเชียลแต่พอดีแต่ก็ยังดูช่องเราอยู่
ขอให้ดูช่องเราเยอะๆจะพยายามหาสิ่งดีเข้ามา
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะแล้วก็ขอให้ใครที่เจออะไรในชีวิตอยู่สู้ๆนะเพราะว่าช่วงนี้คนบอกว่าอะไรป่ะบ้านเราอ่ะช่องเราอ่ะฮิวใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนเรียนแบบ
มันกินไปชิ้นหนึ่งแล้วมันติดใจไปแล้ว อืม
มีปัญหาทางบ้านทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหาพวกเนี้ยให้ให้คิดไว้ว่ามันไม่ได้ผิดปกตินะเว้ยแบบให้
ไม่ได้เป็นคนเดียวเป็นหลายๆคนแต่ว่า
เออไม่ใช่ให้ไปหาถูกแล้ว
ก็
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เพราะว่า เพราะว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้มันต้องมีคนระบายเว้ยหรือว่ามีมีคนแนะนำให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยไปไปพบอะดีแล้วไม่ได้แบบ
ก็เป็น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะอย่าท้อ
ไม่ไม่ไม่จะบอกว่าอะไรป่ะถ้าเราไม่หยุดพยายาม มันจะผ่านไปได้แค่นั้นเลยนี่คือ keyword
เขาบอกว่าต้องพยายามทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะเราก็จะเหมือนเราก็จะอยู่
save ไว้เลย
อืม
ที่เดิมเราก็จะ
ใช่
safe zone เราก็จะเหมือนเดิม
อยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่
สามสิบ
บันทึกไว้มึงเวอร์ไปเจ๊
เกษียณในที่นี้คือโมไม่ได้เกษียณอะคือแค่สบายใจในการในในการวางระบบไว้เพื่อให้มัน run เองอะ get ปะในอายุสามสิบ
สามสิบ เอาแต่โบมันอายุยี่
คือไม่ได้เลิกทำงาน
เอาโบอายุเท่าไหร่นะยี่ห้า
ยี่ยี่ห้าปีนี้ยี่หก
เออ
อยากวางระบบทุกอย่างให้ได้ภายในสามสิบเฉย
เฮียบอกว่าเฮียบอกเฮียอยากเกษียณอันนี้สี่สิบเดี๋ยวดูดิแต่ละคนทำได้ป่ะธนินอยากเกษียณเท่าไหร่
อ่ะสามห้าสี่สิบ
สามห้า
สามห้าสี่สิบ
อ๋อสามห้าสี่สิบ
แล้วมาล่ะมาคงยากอ่ะ
สามห้าไม่ได้อ่ะสี่สิบ
ไม่ตอนแรกแม่คิดว่าเกษียณไปแล้วนะอายุห้าสิบอะ
สี่สิบ
สุดท้ายลูกมาทำ YouTube แม่ลุกแม่ไป
ๆแต่ชอบให้แกเป็นอย่างนี้นะ
แม่แต่งตัว
ก็เหมือนกลับมาเป็นพนักงานประจำตอนอายุห้าสิบอ่ะ
เออ
เหมือนเป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะรับทุกรับ job ทุกช่อง
ใช่
รับ job ทุกช่องไปทุกคน
บ๊ายบาย
ออกกำลังกายด้วยนะช่วงนี้ไปแล้ว
ครับ
สู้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 
บาย